ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ มั่งมีศรีสุขค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆคุณผู้ชมนะคะ ทั้งพี่น้อง ชาวไทยเราแล้วก็ไทยเชื้อสายจีนนะคะ วันนี้ก็เป็น วันไหว้เนาะค่ะ วันไหว้ตรุษจีนเนาะค่ะ เป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็ขอให้พี่น้องเพื่อนๆทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดีมั่งมีศรีสุขนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขเนาะค่ะ ทำกิจการร้านค้าก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ที่ทำงานก็มีไหว้เหมือนกันเนาะค่ะ ที่ทำงานก็ไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษด้วยเนาะค่ะ วันนี้วันไหว้เนาะค่ะ ที่ทำงานก็จะมีการไหว้ก็มี สิ่งของที่ไหว้ก็คือตามประเพณีเลยเนาะค่ะ ก็จะมี กระดาษด้วยมีอาหารมีผลไม้เนาะค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อยู่ที่ทำงานนะคะ ที่ทำงาน ก็จะมีการไหว้ตรุษจีนเช่นกันเนาะค่ะ กำลังสิ เอากระดาษไปฝากเผาที่วัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ รณรงค์เนาะค่ะไม่เผาที่บ้านเนาะค่ะงดควันเนาะค่ะงดควัน ก็เลยต้องเอากระดาษที่ไหว้ แล้วไปฝากเผาที่ทางวัดเนาะค่ะพี่น้องคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็เป็น วัน ปีใหม่ของ คนไทยเชื้อสายจีนเนาะค่ะ เป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ วันนี้เป็นวันไหว้เนาะค่ะ วันไหว้พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันตรุษจีน เป็นวันถือพรุ่งนี้เนาะค่ะ วันนี้เป็นวันไหว้นะคะ ก็จะไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะเฮงรวยๆกันทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้นะคะรับอั่งเปากัน เยอะๆเลยนะคะ รับอั่งเปา กันนะคะ เทศกาล ตรุษจีนนะคะ ก็วันนี้ก็กุลธิดาก็มา ทักทายมาเล่าสู่ฟังเนาะมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมการแบ่งปันในวันตรุษจีนด้วยกันนะคะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ มั่งมีศรีสุขเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ